พระอุบาลีเถระ ผู้เลิศทางพระวินัย และผู้รักษาพระศาสนทายาท สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่เรื่องราวอันทรงคุณค่าของพระอุบาลีเถระ หนึ่งในพระอสีติมหาสาวกผู้ยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนา ท่านได้รับการยกย่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า เป็นผู้เลิศทางพระวินัย และมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการรักษาพระธรรมวินัยให้คงอยู่หลังพุทธปรินิพพาน ชีวิตของพระอุบาลีแสดงให้เห็นถึงการก้าวข้ามชนชั้น การฝึกฝนตนเองอย่างเคร่งครัด และความซื่อสัตย์ต่อพระธรรมวินัย ซึ่งเป็นแบบอย่างอันประเสริฐแก่พุทธศาสนิกชนมาจนถึงทุกวันนี้ ชาติกำเนิดและเส้นทางก่อนพบพระธรรม เราจะเริ่มต้นจากชีวิตเบื้องต้นของพระอุบาลี ในฐานะคฤหบดีผู้มีอาชีพต่ำต้อยในสังคม แต่มีจิตใจใฝ่ในคุณธรรม กำเนิดในตระกูลจันทานและอาชีพภูษามาลา พระอุบาลีเกิดในตระกูลช่างกัลบก หรือที่เรียกว่าตระกูลจันทาน ซึ่งในสังคมอินเดียยุคโบราณ ถือเป็นชนชั้นวรรณะที่ต่ำที่สุดและถูกเหยียดหยาม อย่างไรก็ตาม ท่านมีความสามารถพิเศษ และได้ทำงานเป็นช่างภูษามาลา ช่างตัดผมและตกแต่ง ประจำราชสำนักของเจ้าชายในศากยวงศ์ ซึ่งรวมถึงเจ้าชายอนุรุทธะ เจ้าชายภัททิยะ เจ้าชายมหานาม ท่านมีความซื่อสัตย์สุจริต และมีฝีมือเป็นที่ยอมรับ ทำให้ได้รับความไว้วางใจจากเหล่าเจ้าชาย แรงบันดาลใจในการออกบวช เมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาเผยแผ่พระธรรมในแคว้นสักกะ อันเป็นบ้านเกิดของศากยวงศ์ เหล่าเจ้าชายหนุ่มในศากยวงศ์หลายองค์ รวมถึงเจ้าชายอนุรุทธะ เจ้าชายภัททิยะ เจ้าชายอนันทะ เจ้าชายภักคุ เจ้าชายกิมพิละ และเจ้าชายเดวทัต ได้เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และตกลงกันที่จะออกบวชเพื่อแสวงหาโมกขธรรม ก่อนการออกบวช เหล่าเจ้าชายได้พูดคุยกับอุบาลีช่างภูษามาลาว่า อุบาลี พวกเราจะออกบวช เราจะทิ้งสมบัติและเครื่องประดับเหล่านี้ไว้ให้ท่าน อุบาลีเมื่อได้ยินดังนั้นกลับคิดในใจว่า เหล่าเจ้าชายที่เคยมีชีวิตสุขสบาย ยังสละทุกสิ่งออกบวช แล้วเราเล่าจะมัวยึดติดอะไรอยู่ ท่านตระหนักว่าชีวิตคฤหาสน์นั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ และการออกบวชคือหนทางแห่งการหลุดพ้นที่แท้จริง ด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้า อุบาลีจึงตัดสินใจขอออกบวชพร้อมกับเหล่าเจ้าชาย แต่เหล่าเจ้าชายได้ปรึกษากันว่า ถ้าเราบวชก่อน อุบาลีก็จะบวชตามเรา เราในฐานะกษัตริย์จะกลายเป็นศิษย์ของเขา ซึ่งอาจทำให้เขาต้องแสดงความเคารพเราในฐานะเจ้านายเก่า ทำให้เป็นการไม่เหมาะสม ด้วยพระดำริอันสุขุม พระพุทธองค์ทรงทราบถึงเรื่องนี้ จึงทรงอนุญาตให้อุบาลีบวชก่อนเหล่าเจ้าชาย เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่า ในพระธรรมวินัยนั้น ไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ ทุกคนเสมอภาคกันด้วยการประพฤติปฏิบัติ สู่ร่มพระธรรม การอุปสมบทและบรรลุอรหัตผล เส้นทางแห่งความมุ่งมั่นนำพาพระอุบาลีให้ละทิ้งทุกสิ่ง และได้พบกับพระบรมศาสดา ผู้เป็นหนทางแห่งความพ้นทุกข์ การอุปสมบท เอหิภิกขุอุปสัมปทา อุบาลีได้รับการอุปสมบทด้วยวิธี เอหิภิกขุอุปสัมปทา จงมาเป็นภิกษุเถิด จากพระพุทธเจ้าโดยตรง การที่พระอุบาลีซึ่งเป็นผู้มาจากชนชั้นต่ำสุด ได้รับการบวชก่อนเหล่าเจ้าชาย แสดงให้เห็นถึงหลักความเสมอภาคในพระพุทธศาสนา ที่ยึดถือการปฏิบัติธรรมเป็นสำคัญ ไม่ใช่ชาติกำเนิดหรือฐานะทางสังคม การบรรลุพระอรหัตผล พระอุบาลีได้บำเพ็ญเพียรอย่างไม่ย่อท้อ วันหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมแก่พระอุบาลีโดยละเอียดเกี่ยวกับพระวินัยและการฝึกฝนจิต เมื่อจบพระธรรมเทศนา พระอุบาลีก็สามารถเข้าใจแจ้งในอริยสัจสี่และได้บรรลุพระอรหัตผลในขณะนั้นเอง ทำให้ท่านเป็นพระอรหันต์ที่บริสุทธิ์ การได้รับการยกย่องเป็นผู้เลิศทางพระวินัย ด้วยความที่พระอุบาลีมีความเชี่ยวชาญและแตกฉานในพระวินัยอย่างหาผู้ใดเสมอเหมือน ท่านสามารถจดจำพระวินัยบัญญัติทุกข้อได้อย่างแม่นยำ ทุกคำ ทุกบท ทุกหมวด ตั้งแต่ประถมบัญญัติจนถึงอนุบัญญัติ ทำให้ท่านเป็นเสมือนคลังแห่งพระวินัย ที่สามารถใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์ การแสดงความเคารพต่อภิกษุผู้อาวุโส แม้พระอุบาลีจะได้รับการบวชก่อนเหล่าเจ้าชาย และมีฐานะเป็นอาจารย์ของภิกษุเหล่านั้น แต่ท่านก็ยังคงแสดงความเคารพต่อภิกษุผู้อาวุโสกว่าอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ท่านไม่เคยโอ้อวดในความรู้ของตน และมีความถ่อมตนอยู่เสมอ
การตัดสินอธิกรณ์และแก้ปัญหาในสงฆ์ เมื่อเกิดอธิกรณ์เรื่องที่ต้องแก้ไขหรือคดีความทางพระวินัยขึ้นในหมู่สงฆ์ พระอุบาลีมักได้รับมอบหมายให้เป็นผู้พิจารณาและตัดสินอธิกรณ์เหล่านั้น ด้วยความรู้ความเข้าใจในพระวินัยอย่างลึกซึ้งและยุติธรรม ทำให้ปัญหาต่างๆได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องและเป็นธรรม บทบาทในปฐมสังคายนา เสาหลักแห่งพระศาสนา บทบาทที่สำคัญที่สุดของพระอุบาลี คือการเป็นผู้ตอบปัญหาพระวินัย ในการสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ เหตุการณ์หลังพุทธปรินิพพาน เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานณนครกุสินารา เหตุการณ์นี้สร้างความโศกเศร้าแก่หมู่ภิกษุสงฆ์และพุทธบริษัทอย่างใหญ่หลวง อย่างไรก็ตามได้เกิดเหตุการณ์ที่สุภัททภิกษุ ผู้บวชเมื่อแก่ กล่าวคำที่ไม่เหมาะสมว่า ดีแล้วที่เราพ้นจากพระมหาสมณะ เราไม่ต้องถูกบังคับว่า สิ่งนี้ควรทำ สิ่งนี้ไม่ควรทำ คำกล่าวนี้ทำให้พระมหากัสสปเถระ ตระหนักถึงภัยอันจะเกิดแก่พระพุทธศาสนา หากไม่มีการรวบรวมพระธรรมวินัยให้เป็นหลักฐานที่มั่นคง พระมหากัสสปะทูลอาราธนาให้ตอบพระวินัย พระมหากัสสปะเถระจึงได้เป็นผู้นำในการรวบรวมพระอรหันต์500 รูป เพื่อทำปฐมสังคายนา คือการร้อยกรองพระธรรมวินัยให้เป็นหมวดหมู่ ณ ถ้ำสัตบัญญคูหา ภูเขาเวภาบรพัตใกล้กรุงราชคฤห์ และในที่ประชุมนั้นเอง พระมหากัสสปะได้กราบทูลอาราธนาพระอุบาลีเถระ ซึ่งเป็นผู้เลิศทางพระวินัย ให้เป็นผู้ตอบคำถามเกี่ยวกับพระวินัยทั้งหมด บทบาทในการสังคายนา ผู้ถามผู้ตอบพระวินัย ในการสังคายนา พระมหากัสสปะได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับพระวินัยแต่ละข้ออย่างละเอียด ตั้งแต่ปฐมบัญญัติไปจนถึงอนุบัญญัติ ตั้งแต่เรื่องที่มา เหตุผลและความสำคัญของแต่ละข้อ และพระอุบาลีเถระก็สามารถตอบคำถามเหล่านั้นได้อย่างแตกฉาน ถูกต้องและแม่นยำทุกประการ โดยอาศัยความทรงจำและปัญญาอันเป็นเลิศ การถามตอบนี้ดำเนินไปอย่างละเอียดละออ และได้รับการรับรองจากพระอรหันต์ทั้ง 500 รูป ถือเป็นการรวบรวมพระวินัยปิฎกให้เป็นหมวดหมู่ และเป็นหลักฐานที่มั่นคงสำหรับพระพุทธศาสนา คุณูปการต่อพระพุทธศาสนา ปฐมสังคายนาใช้เวลา 7 เดือนจึงแล้วเสร็จ การสังคายนานี้มีความสำคัญยิ่งยวดต่อพระพุทธศาสนา เพราะทำให้พระธรรมวินัยได้รับการรวบรวม จากหมวดหมู่ และรักษาไว้เป็นระบบอย่างเป็นทางการ เป็นครั้งแรกที่พระวินัยปิฎกได้รับการประมวลผลอย่างเป็นทางการ ทำให้พระพุทธศาสนามีหลักฐานคำสอนที่เป็นมาตรฐานสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นคุณูปการอันยิ่งใหญ่ของพระอุบาลีเถระ และเป็นรากฐานที่ทำให้พระพุทธศาสนามั่นคง มาจนถึงทุกวันนี้ บั้นปลายชีวิตและมรดกแห่งพระวินัย พระอุบาลีดำรงชีวิตอยู่เพื่อรักษาพระธรรมวินัย จนถึงบั้นปลายชีวิต และได้ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ให้แก่พุทธบริษัท การเป็นที่พึ่งของภิกษุสงฆ์ หลังจากปฐมสังคายนา พระอุบาลียังคงดำรงตนเป็นที่พึ่งของหมู่ภิกษุสงฆ์ในเรื่องของพระวินัย ท่านคอยตักเตือน ชี้แนะ และแก้ไขข้อสงสัยต่างๆ เกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติให้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างไม่ย่อท้อ ท่านเป็นดุจผู้ดูแลและรักษาศาสนทายาทให้ปฏิบัติตามรอยพระบาทของพระพุทธองค์ การปรินิพพาน พระอุบาลีเถระปรินิพพานหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วไม่นาน ท่านได้ใช้ชีวิตทั้งหมดเพื่อพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรักษาพระวินัยให้บริสุทธิ์และมั่นคง การปรินิพพานของท่านเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของคณะสงฆ์ แต่พระวินัยที่ท่านได้ช่วยรักษาและรวบรวมไว้ยังคงเป็นหลักฐานอันสำคัญยิ่ง มรดกอันยิ่งใหญ่ที่ทิ้งไว้ พระอุบาลีเถระได้ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ให้แก่พระพุทธศาสนา นั่นคือ พระวินัยปิฎกอันสมบูรณ์ ท่านเป็นผู้รวบรวมและตอบปัญหาพระวินัยทำให้พระวินัยเป็นหมวดหมู่ และเป็นหลักฐานที่มั่นคง แบบอย่างของการก้าวข้ามชนชั้น ชีวิตของท่านแสดงให้เห็นว่าในพระวินัย ท่านนั้นคุณธรรมและความเพียรพยายามสำคัญกว่าชาติกำเนิด ความซื่อสัตย์และความละเอียดรอบคอบ ท่านเป็นแบบอย่างของความละเอียดรอบคอบในการรักษาพระวินัย และความซื่อสัตย์ต่อคำสอนของพระพุทธองค์ ผู้ประดิษฐานพระวินัย เรื่องราวของพระอุบาลีเถระ คือเรื่องราวของความเพียรพยายาม ความรู้แจ้ง และความซื่อสัตย์ต่อพระธรรมวินัย ท่านเป็นดุจผู้ประดิษฐานและรักษาหลักเกณฑ์อันสำคัญของพระพุทธศาสนาทำให้พระพุทธศาสนายังคงดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและบริสุทธิ์มาจนถึงทุกวันนี้ หากไม่มีพระอุบาลี การรวบรวมพระวินัยคงเป็นเรื่องที่ยากลำบาก และพระพุทธศาสนาอาจไม่สามารถสืบทอดมาได้ในรูปแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ชีวิตของท่านสอนให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของพระวินัย เป็นรากฐานสำคัญในการดำรงอยู่ของพระพุทธศาสนา และเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ ความเสมอภาคในธรรม ทุกคนเท่าเทียมกันในการเข้าถึงและปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะมาจากชนชั้นใด คุณค่าของการศึกษาและปฏิบัติอย่างละเอียด การเรียนรู้และปฏิบัติตามหลักธรรมอย่างถ่องแท้นำไปสู่ความหลุดพ้นและประโยชน์สุข เราในฐานะพุทธศาสนิกชน ควรน้อมนำแบบอย่างของพระอุบาลีเถระ มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ด้วยการศึกษาพระธรรมวินัย ปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม และมีความละเอียดรอบคอบในการกระทำต่างๆ เพื่อให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความสงบสุขและความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป